การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ 300 บาทตามนโยบายของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่ได้รับการทักท้วงอย่างต่อเนื่องนายสุธรรม นทีทองโฆษกกระทรวงแรงงานมองว่ามีความเป็นไปได้ยากเพราะจะต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการไตรภาคีก่อนที่ประกอบด้วยภาครัฐนายจ้างและลูกจ้าง
ก็บอกว่าเป็นไปได้ยาก เพราะว่าจากประวัติศาสตร์ที่ มีการขึ้นค่าแรงกันเนี่ย ในกระทรวงแรงงาน มีข้าราชการไตรภาคีซึ่งจะดูแลเรื่องการขึ้นค่าแรงแต่ละปีมีการขึ้นค่าแรงกันปีหนึ่ง3 บาท 5 บาทหมายถึงว่ามากแล้วนะฮะแต่ถ้าขึ้นเป็น300ทั่วประเทศเนี่ย จะต้องขึ้นไป หลายสิบบาท ในกรุงเทพหรือว่าภูเก็ต และปริมณฑล แต่ถ้าเป็นอย่างจังหวัดไกลๆอย่างพะเยาแม่ฮ่องสอน พะเยาจาก159 บาทต้องขึ้นไป300 บาทเนี่ยก็ต้องขึ้นไป100 กว่าบาท ซึ่งถามว่าตรงนี้จะมีความเป็นไปได้ไหมก็เลยตอบว่าเป็นไปได้ยาก ซึ่งในคำการไตรภาคีเนี่ย ในส่วนของนายจ้าง ก็ต้องรับผิดชอบ กับ สิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ ถ้าสมมติว่าเขาตัดสินใจที่จะขึ้นค่าแรงให้กับลูกจ้างแล้วเขาอยู่ไม่ได้เขาล้มละลายหรือว่าไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าจ้าง ตรงนี้ก็ต้องหารือกับเขาก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของจากหลายๆฝ่ายด้วย
โฆษกกระทรวงแรงงานยังระบุอีกว่าแม้ยังไม่มีการปรับค่าแรงแต่ขณะนี้ได้เกิดผลกระทบที่ขยายออกเป็นวงกว้างแล้วนั่นคือราคาสินค้าที่ปรับสูงขึ้นซึ่งเป็นผลกระทบในระยะสั้นแต่ในระยะยาวอาจส่งผลถึงเรื่องการย้ายฐานการผลิตเพราะบริษัทไม่มีงบประมาณจ้างแรงงาน
ตอนนี้ที่เกิดขึ้นทันทีแล้วนะฮะก็เริ่มมีแรงงานต่างด้าวอพยพเข้ามา ทั้งแรงงานพม่าแรงงานเขมรที่เข้ามาแล้วก็เมื่อตำรวจจับ และผู้สื่อข่าวถามว่าเข้ามาทำไม เขาก็บอกว่าเขาอยากได้ค่าแรง300 บาทคือค่าแรงปัจจุบันเนี่ยเรามากกว่า เขมรประมาณ4 เท่ากว่าเรามากกว่าพม่า5 เท่า แต่พอขึ้นไป300เนี่ยมันก็ยิ่งมากกว่าก็เป็นแรงจูงใจให้คนเหล่านั้นอยากเข้ามามากขึ้นผู้ประกอบการที่ ทำธุรกิจก็มุ่งหวังที่จะให้ธุรกิจตัวเองมีกำไรมากขึ้นพอรู้ข่าวว่า ค่าแรงจะขึ้นก็ขึ้นราคาสินค้าไปรอไว้ก่อนเลย อาจจะมีการย้ายฐานการผลิต เมื่อ นักลงทุนต่างชาติมองว่าค่าแรงของประเทศเราสูงไปเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นต้นทุนในการผลิตก็อาจจะมีผลในเรื่องของการย้ายฐานการผลิต ซึ่งก็จะทำให้เราเสีย มูลค่า ในทางธุรกิจในทางเศรษฐกิจของประเทศชาติในอนาคต
ล่าสุดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยให้ความเห็นว่าการปรับค่าแรงขั้นต่ำวันละ 300 บาทต้องฟังข้อเสนอจากหลายภาคส่วนเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดแต่ยืนยันว่าจะดำเนินการให้เป็นไปได้เนื่องจากพรรคได้มีการคำนวณไว้เหมาะสมแล้ว